โยมใช่สามใช่ไหม
ครับผมพระอาจารย์
ขั้นตอน
มาสายครับพระอาจารย์เมื่อเช้านี่
ยังไง
ส่งลูกโรงเรียน
ทีนี้เขาไม่อาหารเขาอุดมสมบูรณ์ไม่เคยอด
ครับพระอาจารย์ท่าน เคยไปบิณฑบาตนะครับอยู่ที่
ของวัดนะ วัดแรงหินตัด
หมู่บ้านผมนะครับ